สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด อัจฉริยะ ฟาดมินนี่แค่เด็กเล่านิทานชี้พิรุธไม่ตรงฝั่งบิ๊กโจ๊กวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน หกหก นายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมกล่าวถึงประเด็นการให้สัมภาษณ์ของตนเองที่เกี่ยวข้องกับมินนี่ต่อสื่อมวลชนเมื่อวานนี้ ยี่สิบแปด กันยายนว่าตนเองเห็นแล้วรู้สึกเหมือนเด็กเล่านิทานทุกอย่างที่พูดเหมือนสคริปต์ที่มินนี่และทนายความนำมาแจกให้กับสื่อมวลชนคิดว่าน่าจะท่องมาตั้งแต่ประเทศสิงคโปร์จึงพูดเหมือนในกระดาษสิ่งที่มินนี่พูดยิ่งทำให้ทุกอย่างดูแย่เพราะขัดแย้งกับสิ่งที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเคยให้สัมภาษณ์ว่าเจอมินนี่เพียงแค่ครั้งเดียวแต่มินนี่ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเจอบิ๊กโจ๊กถึงสองครั้งรวมถึงยังขัดแย้งกับคำให้สัมภาษณ์ของพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยที่บอกว่าไม่เคยพามินนี่ไปงานเลี้ยงที่มีคลิปร้องเพลงร่วมกับบิ๊กโจ๊กแต่มินนี่ให้สัมภาษณ์ว่างานเลี้ยงดังกล่าวพันตำรวจเอกภาคภูมิเป็นคนพาไปส่วนประเด็นที่พันตำรวจเอกภาคภูมิยืมเงินมินนี่นั้นจะเป็นไปได้อย่างไรเป็นถึงตำรวจยศพันตำรวจเอกแต่ไปยืมเงินเด็กกับโปโลเป็นไปไม่ได้พร้อมอยากให้สังคมให้ความสำคัญถึงเรื่องบัญชีม้ามากกว่าว่าทำไมมินนี่ถึงมีบัญชีม้ามากกว่าหนึ่งร้อยบัญชีตอนที่ตำรวจชุด พี ซี ที ไปตรวจค้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณครับ